มาค่ะทุกคนวันนี้เราสองคนแม่ลูกมาที่ไหนกันคะ
พามาดูบูธสุดอลังของ Lunio ในงาน Rest Without Boundaries ค่ะ
งานนี้เขายกกันมาทั้งกองทัพความฟินแล้วก็สบายเวอร์ๆเลยค่ะ โซนที่นอนเนี่ยได้มาลองนอนจริง ๆ ด้วยนะ แล้วก็ยังมีโซน Experiment ที่ต้องลองเลยนะคะทุกคน เพราะเขาให้สัมผัสวัสดุจริงทั้งหมด อย่างตัวพระเอกของงาน Lunio Gen 4 โชว์ให้เห็นแบบ 7 ชั้นนวัตกรรมที่แบบสุดจึ้ง ชั้นแรกนะคะ Lunio Smart Cooling Fabric เย็นสบายนอนหลับทั้งคืน ไม่ต้องตื่นกลางดึก Lunio Natural Latex ตัวนี้เป็นยางพาราที่ช่วยลดอาการปวดหลังลดไรฝุ่น ตัวนี้ค่ะ นวัตกรรม Memory Foam ลดแรงกดทับระบายอากาศได้ดีแบบ 30 เท่าเลยนะ และนี่ชั้น Kick Cool แผ่นปรับความเย็นจากเยอรมันช่วยให้ที่นอนเย็นลง 2 องศา ชั้นต่อไป Hexagrid Pro เพิ่มการรองรับและลดแรงกดทับช่วงกลางลำตัว ส่วนชั้นนี้ค่ะ เป็น Lunio Smart Stabilizer Base ถ่ายเทแรงกดทับถึง 9 โซน ยืดอายุการใช้งาน และชั้นสุดท้ายค่ะ Matrix Protector Cover ป้องกันสิ่งสกปรก ต่อไปที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ นางเอกเราเป็นเตียงไฟฟ้า Smart Life อันเนี้ยไอย่าชอบมาก
ใช่ค่ะ เพราะปรับได้หลายโหมด นั่งนอนกี่องศาก็ได้เลยสบายมาก
และความสบายแบบไร้ขีดจำกัดแบบนี้ต้องมาลองเองนะคะ Better Sleep Start Here ใครมีปัญหาปวดหลังเหงื่อออกตอนนอนดึกๆ เนี่ย มินบอกเลยต้องมาลองที่งานนี้นะ เขาจัดกันที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ ถึง 15 ตุลาเลยนะ ใครสนใจทักที่เพจ Lunio ได้เลยนะคะ